สวัสดีครับ ก็มาพบกับรายการ Nay Together อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังเก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ กับ ยอดโมโกจูนะครับ ไม่รู้ภาพจะสวยหรือเปล่าก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับ แต่บรรยากาศของจริงนี่ขอบอกว่าสวยมากๆครับ สวยเกินกว่าภาพจะบรรยายได้อีกนะครับ ก็ เป็นภาพที่แบบประทับใจนี่นั่งจนไม่อยากจะลุกไปไหนแล้วครับเนี่ย ขอเก็บบรรยากาศแบบนี้แบบไปนานๆ เพราะว่า คิดว่าคงไม่น่าจะได้มาอีกเป็นครั้งที่สองครับเพราะมันลำบากจริงกว่าจะได้มา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าเป็นกำไรกับชีวิต นะครับ ก่อนมานี่ก็ติดขัดหลายๆเรื่องนะครับทำให้ว่าสมาชิกไม่ครบบ้างแต่เจ้าหน้าที่อุทยานก็ยังใจดีนะครับ ไม่ครบ แต่ก็ยังให้มาได้ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางพี่ณอีกคนนึง ก็ทำให้ทีมก็ ครบแล้วก็ perfect ทั้งเขาโมโกจูเนี่ยมีแค่เรานะครับ ไม่มีคนอื่นเลย ทั้งหุบเขาทั้ง ยอดเขาบริเวณพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยมีแค่กรุ๊ปเรากรุ๊ปเดียวครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยว ขอให้ทาง ป้อม Together เป็นผู้เล่าความประทับใจ ต่ออีกสักนิดนึงนะครับ
ตอนนี้มายืนนานประมาณตั้งแต่ตี 5ตอนนี้6:30ชั่วโมงครึ่ง รู้สึกหนาวขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเสื้อก็ไม่ได้หนามาก
<laughs>
10 องศาก็โอเคอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 วันนี้เราก็เสร็จ ดูประมาณ8 โมงเดินทางกลับจาก คลอง2ซึ่งเป็นแคมป์ที่เราพักอยู่ มุ่งหน้าสู่แคมป์ แม่กะสาเลย แคมป์แรก ก็ระยะทางก็ประมาณ 8 บวก กับประมาณ10 18 16 กิโลครับ วันนี้เดินทางไกลหน่อยเหนื่อยหน่อย
เดินอ้วกกันแน่ครับวันนี้
นะครับ วันนี้เตรียมโอ้แต่ขาลงแต่ปัญหาต้องเข่านิดนึง แต่ก็ไม่น่าจะมี อะไรเป็นอุปสรรคสำหรับเราขึ้นมาได้ลงได้ครับ แน่นอนอยู่แล้ว วันนี้ก็ อากาศ หนาวเหน็บแล้วใช้ได้ แต่พระอาทิตย์ขึ้นก็สวยอยู่ ตอนนี้พี่เก่งก็เก็บรูปได้ ตอนนี้ก็1,000 กว่ารูปแล้ว
<laughs>
เยอะมาก
save แบตได้เพื่องานนี้ <laughs> เพื่อจุดนี้จุดเดียว
วันนี้โดยเฉพาะ
<laughs> พยายามไม่ค่อยถ่ายลายทางมาก แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่
อากาศกรุงเทพกับที่นี่คนละเรื่องเลยนะครับ ที่นี่ สุดยอด แล้วพบกันช่วงขาลงนะครับกับ Nay Together มีเรา มีนาย ไปด้วยกันเย
โดยป้อม Together เย้
้